เอาครับผมสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เนาะเอาวันนี้มา ร่วมบุญ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
งานบุญครับผมเนาะบุญกฐิน เนาะปูพระธาตุใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
มาถึงแล้วเพิ่งมาถึง
มาถึงแล้วมาติดตามรับชมบรรยากาศ
วันนี้มีน้ำดื่มมาถวายด้วยนะคะ6 แพ็ค
ครับ ผม6 แพ็คมาร่วม บุญ เนาะ วันนี้เอา แล้วก็จะเฮ็ดต้นเงินมาพร้อม
เอาต้นเงินต้องมาวันที่เป็นเฮ มา
วันที่26เนาะ
26
ยามตอนเช้า เอาทางช่องก็ได้บอกไว้เนาะจะเฮ็ดต้นเงินมา
ได้บอกพระอาจารย์แล้วนะ
ร่วมบุญน้ำกัน เนาะ ก็ รอติดตามน้ำกัน
เนี่ยมื้อนี้กินข้าวต้ม
วันที่26นะพี่น้องเด้อ
8228มาโซ่แน่มีสุกคนคนละสอง
เอายิบแล้วบ่ยิบไปแล้วบ่
เอามาจะใส่
นี่ละ
ฮะ
เอายิบไปแล้วบ่
ได้แล้วบ่เลขอยู่นี่
ลอตเตอรี่มา3-4คนเราได้อยู่เนี่ยมา
โถ่
แพงไปกับเบิด
เอาเป็นได้ได
แพงไหนก็หมด
ฮะ
เอาเบิดแม่แพงได้ก็แบ่งกันแพงได้ก็แบ่ง
เอาเป็นได้ไดแม่8228ได้ยินแว่ว
ก็8228ให้เฮานี่ล่ะ จุดธูปมื้อนั่นล่ะ
ๆโอ้
เว้าสู่กันฟังแม่ว่าเพิ่นเขางวดที่แล้วก็ได้มากับพากันจัดการเบิดเนาะ
โอ้เอาพี่น้องเอ้ย
เอามาสู้แม่ไอ้
หาย
ลอตเตอรี่เลย
เก็บบ่มีแล้ว
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บแม่เอ้ย
โอ้8228พากัน
เอาไว้นี่จ้ะเอาไว้นี่
โอ้8292
98
ที่ทางสามเก้าเป็นเฮา
เอาเบิด
โอ้
ผู้ใดผู้บ่ทันได้ได้แน่
น้ำกันน้ำกันเฮา
8292 98
จะเอามาชูกิน
เอาสู้สู้กินเอา
คือหาไว้แล้ว
ชิ้นที่สามแล้ว
จ้ะ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเอาบุญที่บ้าน
แผงลอตเตอรี่มากกับบ่มีพี่น้องแผงไหนกับบ่มีแล้วว่าซั่นเด้อ
มีอยู่แล้วพากันเอาคนละคู่สองคู่แบ่งกันไปจนเบิด
โอ้แบ่งกันแล้ว
มีมาสู่แผงอยู่จ้ะแต่ว่าเอากันเบิดเอาสู่แผง
โอ้
อีหยังล่ะ
ของแม่ขาวโอ้ค่ะสาธุค่ะ มุดถูกว่าแม่ขาว
เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า งวดที่ผ่านมา พระอาจารย์เพิ่น
ให้14
เพิ่นนิมิต
แต่ว่าเลขแนวทางของพระอาจารย์ต่างหากเด้อพี่น้อง
ต่างหากเด้อพี่น้อง
อันนี้ทางช่องจุดตองวด
มาจุด
แม่น
เนาะ
หลัง14แตกทางช่อง ทีมงานนี่แหละไปจุด ฝาก FC เฮาจุดวันที่17
จุดตองวด
ได้2ได้9ได้8หรือว่าได้9ได้2ได้8นี่แหละ
928
ท่อนเขาไหม
แต่ว่าซุ่มแม่ๆอยู่บ้านนี่มาทำบุญนี่ก็คือ
เพิ่นเก็บไปแล้ว
หาไว้แล้วพี่น้อง
28ปีเนี่ย
บ่แน่ดิ
กลับไปกลับมาสามตัวนี่ล่ะ
28 82 92 98มานี่ล่ะเอาซับกลับไปสามตัว
หาภูมิเพิ่นให้
แม่น
เนาะ หาภูมิเพิ่นให้หาได้ตัวเดียวกัน แต่ว่าก็รอ
เพราะว่าที่จุดไปแต่เมื่อนั้น ถูกเพิ่นยังตั้งอยู่หันมาหันในรถพากัน
เพิ่นว่าให้ตั้งใส่สันพระอาจารย์
ยังอยู่ติแม่พ่อสบาย กินข้าวต้มมาจะไว้ เจ้าเมืองก็ได้มองครับ
สำหรับยอดกฐิน ก็รอติดตามไปนำกัน
พระอาจารย์เพิ่นมาให้ตั้งมาจังสี่วันนี้บ่ เอา
เพิ่นว่าให้ตั้งจังไหน
โอ้เครื่องเสียง
ตั้งเสียงบ่
ตั้งจอน้ำ
เลยกินเลยกินมึงลูกพี่น้อง
ตั้งจอหนังไหม
บุญบ้านพี่น้องบุญบ้าน
คนจะได้นอนเบิ่งกันในกองหันมาซั่นเด้
มาแม่พ่อไว้มาอิ่มจังไหน
บรรยากาศ
เบิด หยิบหนึ่งคมหนึ่งแล้ว
บรรยากาศร่วมบุญ เนาะ
มากินข้าวต้ม
เลยครับ
โอ้ ที่แน่ๆแถวนี้ไม่มีขายแล้ว
ไม่
เหรอ
อะไรล่ะ
เอา ลอตเตอรี่มากคือเกลี้ยงแล้วที่พอไหวอยู่นี่
เขามาเกลี้ยงเลยบ่
เกลี้ยงแล้ว
ไปกินข้าวต้มกันได้มาเด้อ
ได้ยินว่า เลขธูปที่เขาจุดไว้วันนึงเขาจะออกไปซื้อเลยนี่
นี่ กันนั่นเลียว
มุเจ้ามาจุดไว้ไง
เอ้า
นี่แล้ว
นี่ล่ะมวลมหาเฮงเพิ่นมาจุดเพิ่นมาจุดงวดที่แล้วมันเข้าแหม
ได้ ที่นึงน่ะบ่
เออ
หาว่ามีแล้ว
หาบ่มีแล้วถามลอตเตอรี่หมด
โอ้ โอ้แตกตื่นฮือฮ่าแล้ว
โอ้ยแต่ซ้ำนี่ก็ยังฮือฮ่าขนาดนี้แล้ว
ปาดโทษปาดโทษพี่น้อง
ส่วนคนที่ปล่อยที่บ่คักกว่านี้บ่
แต่ว่า เป็นเลขธูปทางช่องจุดได้พี่น้องเด้อบ่แม่นเลขที่ว่าอาจารย์เพิ่นให้ดิ
แม่นคนละอัน
บ่แม่นเลขยอด กฐินเด้อ
บ่
เนาะ
เฮาจุดมื้อนั้นตรงกับวันที่เด้26นี้928บ่เอาหัวขึ้นหัวลงเป็น628เบิดเลยตรงกับวันกฐินทำ
โอ้ตรงกับเมื่อ
มื้อทอดกฐิน
ทอดกฐินพร้อม โอ้พี่น้องเนาะ ตั้งสั่นละแต่ว่ามื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศนำกัน
เนาะบรรยากาศไปก่อนมื้อนี้
ชมบรรยากาศครับผม
จ้าแม่นข้าวต้มมาลอย
เอาว่าหันถือกถือกบ่หลายแม่นบ่4-5
เป็นไงนั่นน่ะ
แสน นี่
บ่ฮอดแสน
เอ้า
บ่ฮอดแสนงวดนี้ล่ะจังสิได้
งวดนี้ มังใส่เลยงวดนี้รอเลย
แม่น
นี่แม่เห็นเลขธูปแล้วบ่
เห็นแล้ว
เอา
ผู้เราไปซื้อผู้นั้น
อาจารย์เพิ่นว่านี่คันเลขเพิ่นเข้านี่สิเข้าบ่ต่ำกว่า 2-3 งวด
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นเคยเป็นจังซั่น
แม่น
พุ่มนี่เพิ่นเคยให้เพิ่นจังซั่นเพิ่นว่า
ยายซื้อลอตเตอรี่แม่ไว้ มือไปเบิ่งนั่น
อ่ะ
ตัวไหนว่าน้องเอาหน้าไปจำก็ยังว่าขอไปจำหน้ามาให้ยังว่า
เอ้าตัวใดแม่ตัวใด
ตัว
ตัวเลขธูป
จุดล่ะจ้ะ
928
แม่น
แม่เอาไปเสี่ยงบ่เฮือเอาไป
ไปแล้วซื้อแล้วก็ไปไว้ผมบ่นอนเลยบ่ได้เอ็นยังยากคันเลขเฮาสิเข้ามันสิไปนำเฮาโลด
แม่ไปซื้อแล้วแม่ฝันว่าจังไดบ้าง
ฝันว่าน้องเคยเอาหน้าไปจำมาให้ก็ยังว่า
น้องเคยเอาไปหน้า
เอาหน้าไปจำว่าเอาหน้าไปจำบ่ได้ถือใบไปเลยบ่ได้ออกหยังจากตัวแม่เลยไม่เท่ามา
นี่แต่เอามาใส่
มีแต่เอาขึ้นมา
สาธุสาธุ
แสดงว่าเลขเขาแล้ว
คือว่า ต้องเข้าแล้ว
โอ้ ได้
เข้าแล้วเนาะ ได้เงินแล้วเนาะ
ได้นาขึ้นมาแล้ว
ได้นาขึ้นมาแล้วแม่ มันอยากล้างมือ ไปล้างมือกันได้
โอ้ พี่น้องเอ้ย
แม่น
มั่นใจเลยเนี่ยเนาะ
298 พี่น้อง
ป๊าด พี่น้อง นี่ใบนี่ล่ะพี่น้องเนาะ เลขธูปที่ทางช่องไปจุดมาพี่น้อง เนาะ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เนาะ เนาะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม เห็นไหม นี่เนาะ วันนั้นแอดมินมาจุดธูปต่องวด แต่ว่าไทบ้านเพิ่นเห็น เพิ่นได้ว่าเอาไปเสี่ยงไว้แล้วพี่น้อง เอาไปลงทุนแล้ว ฝันดีคักคักเลยพี่น้อง ฝันดีคักเนาะ คิดว่าเลขตัวนี้เข้าแล้วว่าซั่นพี่น้องเนาะ ก็เลยฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับตัวนี้เนาะ แต่ว่าเลขยอดกฐินก็รอนำกัน แล้วก็เลขที่พระอาจารย์เพิ่นฝัน ก็รอด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง อย่าลืมตัด 98 28 29 เนาะ อย่าลืมตัดแล้วกัน พี่น้องเอาไปเสี่ยงเอาไปฝันลองเบิ่งดูเนาะ เพื่อฝันดีก็ได้บอกต่อกันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศครับผมเนาะ ล่าสุดอยู่ปู่พระธาตุใหญ่เนาะ พาเยี่ยมชมบรรยากาศไปด้วยกัน เห็นไหมพี่น้องเนาะ อันนี้คือพระธาตุใหญ่ที่เพิ่นสร้างเนาะ เขาเจ้าเคยได้โชคได้หมานอยู่นี่เนาะพี่น้องเด้อ เนาะ เห็นบ่ สิมีงานพี่น้อง จะมีงานครับผม บุญกฐิน เห็นบ่ เขาเจ้าก็ตั้งไว้แล้ว เนาะ ตั้งไว้แล้ว เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูเพิ่นว่าเลขธูปก็ยังตั้งอยู่คือเก่าอยู่ว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าสิอยู่บ่ เพราะว่ามันหลายมื้อ หลายมื้อ หลายมื้อผ่านมาแล้ว ที่ทางช่องมาจุดเนาะ แต่ว่าพอออก ได้ออกอยู่นี่คือเขาเจ้าเอาไปเสี่ยงแล้ว เขาเจ้าเห็น เขาเจ้าเอาไปเสี่ยงเนาะ ก็เลยว่าฝันดีคัก โอ้ ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง เห็นบ่ เลขธูปยังอยู่เหมือนเดิม ขนาดว่าผ่านหมอกผ่านฝนมาตั้งจุดแต่วันที่ 17 เนาะ วันนี้จะ 20 21 แล้วเนาะ พี่น้องเห็นบ่ ยังอยู่คือเก่า เห็นไหมพี่น้อง ยังอยู่คือเก่าเนาะ ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมเนาะ เอา ตั้งแต่ละพี่น้องขอให้โชคให้หมานครับ ร่ำรวยๆ